หลายนอนวัดวัดมือวัดคืนนะบ่าวแม่ก็ได้บ่ได้นอนปานใดนะได้ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพิ่น FC เพิ่นก็โทรมาหลายแม่ก็บ่ทันได้รับเพิ่นดอกผู้รับผู้บ่
อ๋อ เอาพี่พี่พี่ไปยังข้างพุ่น
กำลังกินยาดอกว่าหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเลขมาพักก่อนมันจะสีนิ่ง
อ๋อ
แป๊บเดียว
ค่ะอันนี้นะ
แม่หวัดดีแม่
ค่ะสวัสดีค่
อ่ะ
สวัสดี
ะ
เอาจอดก่อน
ครับอ่ะสวัสดีคุณแม่พักนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ติดตามแม่ที่ทางบ้านเด้อค่ะ ได้ส่งส่งบุญตามน้ำโชคค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแม่
โอ้นึกว่าแม่
น้ำโชคอีดีเด้อค่ะบ้านพุธนี่จ้า
ค่ะ
ให้ FC ปังๆได้ด้วยเด้อค่ะ
ค่ะแม่
ค่ะ
เอาสิจับให้เขียนเลย
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวให้บุญธรรมเป็นคนเขียนตัวเลขแนวทางค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่เบิ่งก่อนจ้ะ
แม่ให้หกชุดคือเก่าบ่ครับ กันสองชุดบ่
ตอนนี้ไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชม
อันมื้อนี้บ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่สิอันแบบว่าแม่สิว่าสิดึงเจ็ดแปดกับแปดเก้าตัวเก่าแม่เขียดให้มันแม่ก็เลยสิเอาลงมาเป็นตัวรองให้มันกันสี่สูตรแบบว่าบ่ให้กลับโคกเลยค่ะ
ครับ อ๋อแก้แค้นบ่ครับ
ที่จริงแม่สิเอาเจ็ดแปดได้ไม่คืดไว้บักเจ็ดแปดได้มันสิมาค่ะขนาดเพราะว่าแม่ก็เลยเอาเด็กกำลังมันเสียบขึ้นไปใส่แทนแล้วเอาตัวนี้ลงมาเป็นตัวกันเพื่อเขียดร้ายว่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ไหนนอนบ้านอยู่บ่ล่ะแม่ หรือว่าไปนอนหน้าอีก
อันแม่นอนอยู่หน้าจ้ะเพราะว่าอันก็อยากให้เพิ่นถือเลขแม่ก็เลยเฮ็ดอยู่หน้านอนอยู่หน้านี่ล่ะว่า
ครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นพ่อตาบอกเลขอยู่เจ็ดศูนย์สามกับพญานอมบอกฝันสองเจ็ดแม่พักก็บ่ได้เว้าลงยูทูบที่ว่ามันน่าเว้าไปทุกที่พะนา
ค่ะ
เออมีแต่น้องชายผู้เพิ่นมาเด่นนำโอ้ยพ่อใหญ่แล้วก็เว้าเลขคือปานไหนตัวเพิ่นว่า
อืม อ๋อ คุณตาพอดีเพิ่นบ่สบายบ่ครับ
ค่ะ
แม่พักนี่ล่ะค่ะบ่สบาย
อ๋อ
อืม ค่ะแม่
เดี๋ยวแม่พักหาก่อน
ครับ
แม่พากำลังรอบเลขไว้ว่าให้ FC เพิ่นมาเพิ่นสิขอสูตรเต็มนะเพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นได้สูตรเต็มมันได้เข้า4 4เข้านะจ๊ะ
ค่ะ ชุดเต็มมันมีจะหางก็แม่
12โคกซ้ำเก่าค่ะ
อ๋อสิบสองครก
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาสูตรคัดเน้นก่อนค่ะเจ๊ตังจังเอาสูตรเต็มให้เพิ่นเบิ่งผู้ใดเพิ่นอยาก
อ๋อเอาชุดคัดเน้นจ้ะแม่
ค่ะผู้ใดเพิ่นอยากซิมโคกไผเพิ่นไก่เพิ่นเอานะทางเทื่อมันก็บ่เฮาดึงเด็กบ่ขึ้นจังซี่นะ
ค่ะแม่
ค่ะ
อ่าผู้ใดที่เขามากก็ไลค์ก็แชร์ให้เจ๊ตังกับแม่พักเนี่ยเด้อพี่น้องจ้า
เอาเอาวิ่งให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนเนาะเฮา
นะคะ
ครับ
จังจับโคกมา
เลข เลขวิ่งตัวได้แม่
อันวิอันวันที่ห้ากอย่อหกเจ็ดตามลาวแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้ากันยาครับ
วิ่ง วิ่งเจ็ดล่องแปดรูดไปที่เจ็ดจ้ะ
วิ่งเจ็ดลองแปด
เด่นเจ็ดรองแปด
ค่ะ เป็นเจ็ดแปดเก้าแม่พักคิดว่ามันจะอยู่บ่ได้ดอกมื้อนี้ค่ะ
เด่นเจ็ดแปดเก้าสามตัวเลย
เจ็ด
ส้นแต้มแล้วเด้อนี่ส้นแต้มให้เรียบร้อยแล้วส้นแต้มแปดสามหนึ่งค่ะ
ข้างล่างเนี่ยต่อข้างล่างเจ็ดแปดเก้า ทั้งเทิงก็ได้ทั้งเทิงก็ได้
เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวเด้อ
ต้นแต้มแปดสามหนึ่งค่ะบอกเจ็ดแปดแม่คิดว่ามันอยู่บ่ไหลดอกว่า
เจ็ดแปดเก้าเขียนเหอะ
แต่ว่าแม่พอมันขึ้นเทิงแม่ล่ะแม่เอามันตัวเป็นตะกัน
เออ
อืม
เออนั่นแหละ
กันมาโคกเลขอย่างเดียวบ่ต้องกลับค่ะเลขตัว
ครับ
อ่ะแม่เอานั่นเลยค่ะครกเล็กตัวใดแม่ครกเอาครกใหญ่ครกเล็กก่อน
นี้ค่ะ ค่ะ เอาโคกใหญ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่คัดเน้นออกไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ครับ
อ่ะครกใหญ่ค่ะแม่
ปั้นไปที่สี่เจ็ดร่องสามเจ็ดจะเจตัง
สี่เจ็ดลองสามเจ็ด
สี่เจ็ด
ค่ะโคกเลขวันนี้ค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดรองสามเจ็ดเม็ดเดียว
ค่ะโคกเลขค่ะเจตัง
ค่ะสามเจ็ดเขียนสกอนบนถ้ำเดี๋ยว
สี่เจ็ดสามเจ็ด
ค่ะครกเล็กแม่
ค่ะ ข้องเลขอัน <laughs> ที่ว่าที่ว่าว่าถือฟ้าปวดหัวกำลังกินยาพารากำลังว่าจะนอน
ค่ะ
ข้องเลขกันสามแปดสี่แปดค่ะสี่แปดยิ่งเขาเลยเว็บเลยนะค่ะเด้อ
แสดงว่าต้นเน้นบ่ครับ
สามแปดสี่แปดเขียนสก่อน
ที่จริงแม่สิเน้นสี่แปดแต่ว่าอันแม่ได้เน้นสามแปดอันน้องสองพ่อเจ้าแม่ก็สิเน้นสามแปดร่องสี่แปดแต่ว่าอย่าถิ่มมันเถอะ
ครับ
ที่จริงมันแม่พาจะเอาเจ็ดแปดสิได้ไปให้เป็นตัวอันคัดเน้นกับแปดเก้าเก้าแปดตัวเก่าเพราะว่าแม่พาคิดว่ามันสิมาน่าจะมาวันพุธน่ะนะค่ะ แต่ว่าแม่พาเขียนมันแล้วลงมาเป็นตัวรองตัวรองก็อย่าป้าถิ่มมันนะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
บ่ต้องกลับโคตัวว่าเจ็ดแปดนี่มันเก่งกว่าหมู่อยู่แล้วล่ะ
อ่าตัว
กับแปดเก้าเก้าแปดนี่ก็ก็ก็กลับนิดนึงจัง
อ๋อ ครับ
อ่าแม่ตัวร่องตัวใดเนี่ยจ้า
สินะ สองเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดว่าให้กลับโคกเด้อค่ะสามโคกเลขนี่น้อยเนี่ย
เดี๋ยวเด้อสองเจ็ดสองแปด
ค่ะว่าต้องกลับโคกค่ะก็เป็นเทิงว่าเป็นก็เป็นแต่อันโคกเลขไหลจ้ะ
ครับ
สองเจ็ดสองแปดกับอีหยังอีกแม่
อัน ค่ะ แปดเก้าเก้าแปดตัวเขาเคยได้เงินนี่ก็กลับเพิ่นไว้แน่นิดนิดน้อยๆค่ะกินจะข้ามสองข้ามจ้ะ
แปดเก้าเก้าแปด ปากกินจะค่ำสองค่ำแม่ว่าพี่น้อง
อืม แต่ว่าเฮาก็ไปเน้นอยู่สี่สุดคือเก่าเฮาอะนะแต่ว่าถ้าความฝันไม่พักว่าเขาวิ่นอะไรค่ะเจตัง
ค่ะ
เขาวิ่นโคกเด็กเพราะว่าฝันเห็นนี่แมวเขามาใหายสามคำแต่ว่าเราว่าโอ้หามาใหายสามหอ แม่พาฝันตีสี่
ค่ะแม่ ค่ะ
อีแม่ละว่าอั่นเอามาให้แม่ขึ้นถึงหานโตบ่ได้แล้วหานก็สูงพอโดแม่ว่าแม่ก็แห้งยางบ่แข็งแรงเขายอแค่แย่แต่วางสิ
ค่ะ
เออบ่ได้ก็เอาวางไว้รุมหั่นน่ะลูกสิเอาเองดอกลูกก็ได้วางสินะในความฝันแม่พากัน
ค่ะแม่
เออแม่พาอันแม่ของแม่พาแล้วก็ว่าเออแม่ว่างมื้อนี้แล้วลูกแม่ก็สิมาเด้อบัดนี้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นมากับลูกกับหลานเพิ่นกับเอื้อยเพราะแม่พาสิแล้วตายไปแล้วนะแต่ว่าเราตายตอนนั้นแล้วก็มีลูกที่ในท้องหั่นนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าอายุเรายี่สิบห้าปีกับสามสิบสองปีตอนเราเสียชีวิตนั่นจ้ะ
ค่ะแม่
เออเพิ่นมาซ้ำน่ะแต่ว่าแม่พักคิดว่าในใจของแม่พักเนาะถ้าฝันเนี่ยนี่โคกเลขมันเข้าแล้วแม่พักว่านะ
อืมฝันแบบนี้เขาแน่นอนติแม่
โคกเลขค่ะแม่พักมั่นใจค่ะ โคกเลขนี่นะคะ
ค่ะ
สามแปดสี่แปดนะแม่เนาะ
สามแปดสี่แปดกับตัวกันบักเจ็ดแปดนี่ละแม่พักมั่นใจอยู่นี่เจ็ดแปดกับแปดเก้าตัวเก้าเขาเคยได้เงินนะคะเจตัง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันบักสองเจ็ดสองแปดก็เสียมคำหนึ่งจังสี่นะบักเจ็ดแปดก็เสียมสองคำสามคำไปจังสี่นะ
อืม
ค่ะ
ให้ซิมหลายๆจักหน่อย
แต่ว่าถ้าในความคือของแม่พักแต่แต่แต่ยังก็คือแม่พักกับมันใจว่าสี่เจ็ดเป็นโกกใหญ่ละเนาะแต่ว่าความฝันแม่คือมาบอกแนวนี้นะเจตังก็
ค่ะ ค่ะ
เออก็มีซ้ำนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าแม่พาไม่ได้สามตัวอยู่เด้อ
อ่ะตัวใดได้แม่ให้ขอชุดหนึ่งได้แม่
เอาเอาอยู่บ่เอาสุดเดียวเนาะ
เอาชุดเดียวพอครับแขนแขน
เออแคนแคนนี่แต่ว่าแม่มาสองคู่นะ
ครับ
แม่มากันแม่มาค่ะกับแปดกับเจ็ดเป็นเป็นหลักร้อยอะนะเจ้าแม่สิตัดสินใจเอาตัวไหนขึ้นมา
ครับ อ่ะอ่ะครับเอาแม่เอามาสองคู่ก็ได้แม่เอาตัวแม่มาก
เอาเอาตัวรองมานำเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเจ็ดสี่เจ็ดครับเพราะว่าฝันนี่แม่อยากมันมีแปดอะนะค่ะเอา
อืม
เอาแปดสี่เจ็ดนี่แหละค่ะทำสองสูตรนี่แหละ
เจ็ดสี่เจ็ดกับแปดสี่แปด
เออแต่เพราะว่ามันโตกันก็จังให้เพิ่นเบิ่งสองเพื่อเสื่องก็ได้อะนะเพราะว่าแม่ลงไปหาแล้วนะคันเบาไปหลายมันสิหลายแม่พาก็บ่อยากมากเด็กหลายเลยตัวเดียวฟันขาดโปดตัวได้สี่เกตนี่
ครับ อืม ครับ
ค่ะแม่
อืมแปดสี่แปดเลขหามตัวนี้แปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่แปด
ค่ะ แต่ว่าบักสี่แปดนี่ยังเขาเว็บเลยอย่างเดียวเลย
ครับ เน้นๆเลยว่าแม่
เออ แม่เคยว่าเพราะว่าอีแม่เราก็ได้แปดสิบสี่ปีหั้นนะค่ะก็มัน
อืม ฝันเห็นเพิ่นพอดี
แล้วก็เอาเขามาให้เฮาสามคำอีกซ้ำจะว่าแม่ภาคก็เลยคิดว่ามันสามแปดกับสี่เจ็ดนี่ละว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
เออถ้ามันผ่าตัวนี้ซึบบัดนี้บักเจ็ดแปดแล้วสิแลนขึ้นใส่อัดใส่ทันทีเลย
ค่ะ
พวกเลขนี่เออก็แปดเก้านั่นน่ะ แต่ว่าสองเจ็ดสองแปดนี่เพิ่นซิมคำเดียวกับพ่อบ่ต้องซิมหลายซุ่มนี่บักเจ็ดแปดนี่จังไหนมันก็กลับบ่เป็นดอกเจตังมันก็อยู่โคกเลขอย่างเดียวจ้ะ
ค่ะ
เออแทงไปเลยโคกเลขข้างนี้ล่ะจ้ะเออให้ส่งเจตังดังๆด้วยๆปังๆเด้อ
ค่ะ แม่ขอบคุณหลายๆจ้า
อันให้เพิ่นเบิ่งสุดเต็มอยู่สองอันพอเทื่องก็ไล่ดอกเนาะเจตังเนาะเฮาแต่คาดเน้นกับพ่อดอกเนาะ
ครับ ครับโอ้ยัง
ค่ะ
ค่ะ
แม่เอาเน้นๆหน่อยๆหน่อยๆ
แม่
เออคาดเน้นเฮานี่ล่ะมันสี่คู่นี่ล่ะมันจะได้เงิน
น้อยๆแคนๆ ครับ
แต่ว่าบ่อย่าลืมเจ็ดแปดเท่านั้นน่ะก็พ่อกับเก้าแปด
ครับ
ค่ะแม่
แปดเก้าตัวเฮาได้เงินนั่นน่ะจ้ะ
อืมหามลืมเนาะครับ ตัวกันนี่เนาะ
อย่าลืมเจ็ดแปด
เออห้ามลืมเพราะว่าตามที่จริงแม่สิเอาตัวนี้ขึ้น
ไม่ใส่เจ็ดแปดคือบุเขียน
แม่ก็เลยบ่เอาขึ้นเอา
เจ็ดแปดอย่าลืมเจ็ดแปดแล้วบอก
เอาร่องซะก่อนนะจ้ะ
อืมครับ
ถ้ามันเข้าวันพุธนี่วันศุกร์จังไดเฮาก็ได้เงินเจตัง
ค่ะ
อืมเพราะว่าวันจันทร์มันก็เข้าอันแต่สูตรเต็มเก้าสี่สี่เก้ากับเลขวิ่งเฮาหั่นล่ะ
แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแปด
ค่ะ
เพราะว่าแม่ดึงเลขบ่ได้หั้นนะ
ค่ะแม่
ค่ะค่ะเอาสุกๆมันมาเด้อค่ะ FC ทางบ้านจ้ะ
ขอบคุณแม่หลาย ๆจ้า หายไวๆเด้อแม่เด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะเจตัง
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สุกๆ
ะ
ครับ
มันมาเด้อปังๆได้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
FC ทางบ้านเจได้เจตังได้ส่งบุญธรรมน้ำโศกค่ะ
ครับขอบคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
ห้ามลืม 78 นะครับสำหรับตัวกันนะครับ ให้ซิมหน่อยๆเพิ่นว่า วงกลมสีแดงแดงๆให้กินค่ำสองค่ำก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีสำหรับแนวทาง 3 ตัวแม่พักให้มา 2 ชุดนะครับ 747 กับ 848 นะครับอ่ะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมนะครับเด้อเด่น 7 ร้อง 8 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับอ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่พักนะครับ นะครับหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับตำลาว 25 วันพุธที่ 25 กันยายน 2567 นะครับ
อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางขอให้ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ